สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน วันนี้ก็มาพบพ้อกับยายแดงฟรีสไตล์ มีหลากหลายในคลิปวิดีโอเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ว่าสิเอาหยังมาลงให้เบิ่ง มื้อนี้ยายแดงก็ ตื่นแต่เดึกพี่น้องออกมาช้อปปิ้งตั้งแต่6 โมง เพราะว่า มันบ่มีคนพี่น้อง คนเขาบ่ตื่นขึ้นมา ทั้ง snow ทั้งฝนนะคะ เนี่ย ทางมา Asda จ้า วันนี้บ่ไกลดอกบ่ไกลจากบ้านครับรถก็ประมาณ10 นาทีนะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากจ้า นี่แหละพี่น้องชีวิตเมืองนอกเมืองนามันไม่ได้สุขแสนสบายเหมือนกับภาพคนที่เอาไปลงเนี่ยพี่น้อง บอกตามตรงเลยว่าคนที่อยู่ประเทศนอกสุดแสนจะลำบากอยู่ได้เพราะว่าค่าเงินบาทมันมีค่า นี่ ยายสบางคนก็ค่ามาว่าโอ้ยอยู่เมืองนอกเมืองนาลำบากลำบนคือบ่กลับบ้านเฮาเสียกลับไปมันก็อดตายพี่น้อง นี่ละพี่น้องเนี่ย อันนี้คือ แค่ตัวอย่าง เอามาเว้ายกประเด็นขึ้นซื่อๆดอกว่า นี่ ไฟแดงข้ามไปสองอันก็ถึงบ้านแล้วนะคะ อันนี้คือ ใช่ให้เบิ่งซื่อดอกพี่น้องบ้านช่องเรือนจำบริเวณที่ยายแดงอยู่เนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆคือรถขายอง นี่ละค่ะนี่ บรรยากาศตอนเช้าๆ นี่แหละพี่น้อง ออกมาตั้งแต่6 โมง ตอนนี้ก็7 โมงกว่า ฟ้าวซื้อฟ้าวกลับพี่น้อง ที่จริงก็บ่อยากออกมาดอกพี่น้อง แต่ก็ออกมาแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเฮาก็ เรียกยามเอา เรียกอากาศแบบว่าออกมาแล้วบ่มีคนมาช้อปปิ้งอะนะพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็บ่มีคนมาช้อปปิ้งดอกพี่น้องมีบ่หลายบ่ถึง20คนซ้ำ พนักงานเขาก็จัดของจัดนั่นจัดนี่อยู่ เลยโน่นไปหันก็บ้านยายแดงแล้วเนาะค่ะเนาะ วิดีโออาจสิสั่นแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาใช้มือถือถ่ายบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา นี่ เลยสะพานนั่นก็เป็นบ้านยายแดงแล้วจ้า วิดีโอคลิปนี้สั้นๆเนาะพี่น้องเนาะพอได้เห็น ว่าบรรยากาศอิงแลนด์ยามมื้อเช้ามันเป็นจั่งใดนะพี่น้อง คือพ้อโอ้หน้านี่เนาะหนูบ้านเฮาหนูนา คือสิปิ้งมันแซ่บพี่น้อง คิดอยากคิดฮอด อะไรมันก็ไม่สู้บ้านเราเด้อพี่น้อง บ้านเฮาน่ะมันสุดแสนสิสำบาย พี่น้องเนาะ คือว่าน่ะ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้าจั่งซี้นะ มาเมืองนอกเมืองนาก็เป็นซี้ล่ะพี่น้อง ฝนตกฟ้าฮ้องก็ต้องแข่งฝน ออกทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ ทำงานหนัก ปีข้ามปีก็ถึงค่อยได้ฮอลิเดย์ คนเฮามีแค่นี้ บริเวณยายแดงอยู่สิมีแต่โรงงานเด้อพี่น้อง <coughs> แต่โรงงานน่ะ ค่ะ บ้านยายแดงน่ะ หลังเดียวตูดปูด ติ้ว นี่ล่ะพี่น้อง ฮอดแล้วบ้านยายแดง โอเคเนาะค่ะเนาะ จบค่ะแดง นี่ละจ้า อุ้ย อุ้ย หัวซักหัวขวม โอเคเนาะค่ะเนาะ จบคลิปไปเพียงส่ำนี้จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ